เจ้านั่งงามๆมานั่งนี่นั่งพับเพียบ เอาก็ยุกก็ยิก ปกติก็เป็นวันพักของพระเพิ่นละก็เลยเป็นอิสระแน่ วันนี้ พักคือว่าพักหรอก เป็นวันปล่อย ปล่อยเป็นอยู่แบบ อิสระในการ ทำเพียร ในส่วนอยู่ในกฎในระเบียบก็มี ข้อวัด เห็นในหลายมุม แต่มุมในบ่ให้หลายมือปานใด ให้มือหนึ่ง มุมอิสระ อยู่อิสระอยากทำเพียรทำไร แล้วแต่ อยากเดินอยากนั่งอยากนอนก็แล้วแต่ นะวันวันพระ เป็นวันทำความสะอาดบริขาร ซักผ้าซักหยัง เพื่อคนนี้สู้กันสนทนากันกับช่วงวันหลังวันผ่านแล้วยังก็ไปสู้กันโซกัน ให้โอกาส บรรยากาศเบาๆ การทำเพียรมันก็บ่แม่นเนาะ การปฏิบัตินี่ก็คือบัดเอาของจริง ปฏิบัติจริงๆนะ มันว่าอยู่ใส่หม่องปฏิบัติจริงอยู่ธรรมชาติ การปฏิบัติจริงตอนตอนแรกก็อยู่ในระบบอยู่ในระเบียบอยู่ในแบบในแป้นแต่ว่าเมื่อมันเป็นแล้วมันจะอยู่ในแบบธรรมชาติ ธรรมชาติในการที่เราดำรงชีวิตนี่แหละ คือเราดำรงชีวิตนี่แหละเพียงแต่เอา เอาความรู้สึกตัวเขาไปไปใส่ซื่อ แต่ก่อนกันเฮาว่าเฮาบ่ได้ปฏิบัติธรรมก็คือเฮา บ่ได้ใส่ใจในการจะมีความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเจ้าของ มันก็เลยไป หูเรื่องอื่นเห็นเรื่องอื่น หลายกว่า แต่การปฏิบัติคือการมาหูเรื่องเจ้าของมาใส่ใจเรื่องเจ้าของ แต่เฮ็ดจังไดเฮาสิ มีสติหูอยู่ในการเป็นอยู่ใน ในการเป็นอยู่ในการดำรงชีวิตของเฮาแต่ละขณะในหลายที่สุด อาตมาตามความเข้าใจนะเฮ็ดไปเฮ็ดมาที่แรกอะคือว่าอยู่ในศีล เฮาเฮ็ดอยู่ในข้อวัดปฏิบัติก็มีศีลเป็นตัวกำกับ เบื้องต้นก็ต้องอยู่สันสังก่อน นะ แต่มันก็ยังบ่แม่นบ่ถึงที่สุดแต่เบื้องต้นต้องเฮ็ดจังซั่นก่อนคล้ายๆกับว่า นักเรียนคือเพิ่นว่าเฮาไปเข้าโรงเรียนเนาะใหม่ๆอยู่ประถม ชั้นประถมเข้าใหม่ก็ต้องหัดเขียน นี่มันคือหยังได หัดเขียนหัดอ่านตามแบบซะก่อนเขียนตามแบบซะก่อน ครูสอน แต่ว่าบ่นว่าจะเฮ็ดจังซั่นอยู่เรื่อยเลย การอ่านการเขียนก็ได้การเรียนก็ได้เมื่อเฮาเรียนไปเขียนไปเรียนไปเก่งแล้วบาด บ่ต้องไปเขียนอยู่ในห้องก็ได้บ่ต้องเขียนอยู่กับครูก็ได้บ่ต้องอ่านอยู่กับครูก็ได้ไปอ่านอยู่ไสก็ได้ อ่านอยู่หม้องใดก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นแล้วหูแล้ว อันนี้การการปฏิบัติมันเป็นเบื้องต้นก็ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในระบบซะก่อน อยู่ในแบบในแปลนซะก่อน แต่ว่าบนว่าจะอยู่สั่นตลอดไป การเดินการนั่งการนอนการทำจิตต่างๆคือเป็นรูปแบบ เพื่อจะเข้าไปสู่จุดที่บ่มีรูปแบบ เออ อย่างว่าคือครูบาอาจารย์เพิ่นบอกการปฏิบัติจริงๆเพิ่นว่า มันเพิ่นบอกไว้หลายอย่างเลย ย่างไปก็แม่นถอยกลับก็แม่นยืนอยู่ก็แม่นนี่ มันเป็นความหมายของของผู้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดแล้ว ที่ว่าย่างไปก็แม่นที่ว่า หยุดอยู่ก็แม่นที่ว่าถอยกลับก็แม่นนะมันจะปฏิบัติไปหอนมองมันแล้ว คือเป็นเป็นเป็นธรรมชาติไปเลย เป็นธรรมชาติไปเลย อย่างว่าเรามาอยู่ได้หลายมื้อมาปฏิบัติได้หลายมื้อ อาตมาอยากให้ฝึกในลักษณะที่ว่าให้เป็นธรรมชาติของชีวิตเราส่วนหนึ่งนะ แต่ตอนเดินจงกรมตอนนั่งสมาธิก็มีให้อยู่แต่เวลามันหลายกว่านั้น เราอาศัยการอยู่ในอิริยาบถธรรมดานะเป็นการฝึกสติ แต่อาศัยสถานที่อาศัยความวิเวกมันซอย มันจึงรู้สึกสบายแล้วก็บ่หนัก บ่กดเจ้าของเกินไป บัดนี้ผลที่มันได้คือจังไดคือเวลาเราไปอยู่ในชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตของเรามันใช้เวลาในส่วนนี้หลายเลย เมื่อเขาออกไปแล้วจนเบิ่งที่ปีหนึ่งเขาก็จะมา ไปอยู่ในส่วนนั้นจักเท่าใดเดือน แต่การเราฝึกได้ในตัวนี้แล้วว่าเป็นประโยชน์หลายเวลาไปอยู่ในชีวิตประจำวัน เอาไปใส่เอาไปฝึกอยู่สั่นละ เป็นคนใส่ใจเจ้าของมันบ่ใส่ใจส่วนอื่นหลายเกินไปหรือว่าใส่ใจก็ใส่อยู่ ในช่วงที่มันจำเป็นแต่ว่าหูว่าบ่มันจุดสำคัญ เห็นว่าเขาจะทำการทำงาน เขาปล่อยจิตไปอยู่กับสิ่งที่เขาเห็นเขาทำอะไร แต่การเราฝึกได้แล้วเนาะฝึกให้จิตถ้ามันอยู่กับเจ้าของได้แล้วในการเป็นอยู่แล้วมันมันเว้าเว้าง่ายอยู่เด้ เห็นว่าเขาทำงานซะทำงานอะไรกันอยู่แต่ก่อนนั้นเป็นอันเป็นอันไป เป็นแม่บ้านเป็นอาชีพอะไรกันต่าง ให้จิตเขาอยู่กับสิ่งที่เขาทำ แต่ใหม่ๆน่ะจะบอกแวกอาจจะคิดไปในอื่นนำอยู่เป็นธรรมดามันยังบอน เรียกว่าเก่งนะ เมื่อฝึกจังสีบ่อยๆบ่อยๆพยายามดึงดึงความรู้สึกกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้หลายที่สุด โดยมาฝึกที่วัดนี่ละซะก่อน อย่างมาอยู่ธรรมดา ลองเอาสติมาไว้เหตุเบิ่ง ทำความรู้สึกระลึกรู้ เจ้าของ ในการเป็นอยู่นะ แต่อาตมาเหตุสังเกตเบิ่งนี่ตัวนี้มันได้ได้ได้ดีกว่าของเจ้า เออ ได้ดีกว่าแล้วครับเป็นเป็นสิ่งที่เบาเฮ็ดได้ตลอด ตั้งแต่เดินจงกรมตอนนั้นสมาธิเป็นรูปแบบมันมันรู้สึกกดๆเจ้าของนิดหนึ่งใหม่ๆแต่ก็เป็นเบื้องเบื้องต้นแล้วว่า แต่เหมือนเป็นแล้วบาดเฮามาอยู่ธรรมดาซึ่งมันจะเบา เพียงแต่เฮาสำรวม สำรวมก็ปลีกออกปลีกออกจากข้อมูลว่าจักหน่อยหนึ่งถ้าบอลเจ๋งนะ เออ มันธรรมะก็ใส่สูตรแต่เวลาว่างๆส่วนตัวเนี่ยก็มีอยู่นะช่วงมันมันว่างเห็นว่า ช่วงช่วงเสาร์ซะ ช่วงเสาร์หลังจาก ทำหมดแล้วมันตีตีห้าสิซะมันก็มีเวลาอยู่แต่ก่อน เป็นเวลาส่วนตัวในการทำจิตส่วนตัวก็จะเป็นการ เตรียมนั่นเตรียมนี่ล้างหน้าล้างตาเอาหม้อเนี่ยเป็นหม่องฝึกเบิด นะเอาสติอยู่กับหม้อนี่นะเขาเดินไปห้องน้ำเขาเดินไป หันไปนี่เก็บเมียนสิ่งของในที่อยู่ที่พักของเขา นุ่งผ้า ห่มผ้า เป็นหม่องฝึกเบิดเลย เพียงแต่เราทำความรู้สึกคุมผ้าทำความรู้สึกคิดได้เด่นแล้ว ปั๊บนี่นะ ก็หูได้ไหมกับบอนปานใดล่ะคือว่าแต่เฮ็ดประจำในระยะหลังจาก ทำวันแล้ว เดินออกจากศาลาไปกุฏิก็กำหนดไปเลยกำหนดไปปั๊บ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  เอากุฏิก็กำหนดอยู่นั่นละ เดินไปเฮ็ดหยังกำหนดไว้ตลอดแต่เอาแบบเบาๆบ่เก่งนะ เฮ็ดจนเป็นนิสัย แต่ของพระมันดีอย่างนึง อืมจนเป็นเป็นลักษณะจะเว้าหน่อยขึ้นบ่อยู่ร่วมกันปีหนึ่งนี่เว้ากันบ่บ่บ่หลายปานใดเลยกับหมู่คณะพระนี่ อืมมันอยู่ร่วมกัน แต่ก็ทำจิตทำหยังร่วมกันอยู่ยิ้มแย้มแจ่มใสนำกันอยู่เห็นกันก็ได้แต่ว่ามันบ่มีเรื่องสิเว้ากันปานใดเว้าก็เว้าเล็กๆน้อยๆเขาว่าเป็นคนบ่ค่อยเว้ากันแล้วว่า คือเขาเว้ากับเจ้าของ เดินไปจนฮอดเวลามา รับบาตรทำอย่างย่างไปพายบาตรไปกำหนดไป บิณฑบาตเป็นการภาวนาอย่างดีเลยเลยกำหนดสติไป เป็นแท้กันย่างเป็นองค์ที่สององค์ที่สามบริย่างก่อนมีโอกาสหลายกว่า ถ้าบ่ได้ระวังนะให้มันพาไปเลย กำหนดเจ้าของอย่างเดียว ปั๊บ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 มือแล้วมือเหล่า ผู้นำเพิ่นเบิ่งทางเองเพิ่นดอกไปน้ำเพิ่นเดียวติดต่อติดต่อ รู้สึกว่ามันไปค้าขายก็ได้เป็นกอบเป็นกำนะ รู้สึกว่ามันมีมีมีผลเกิดขึ้นในด้านสติ มันสะสมเสมอเสมอแล้วก็บ่ได้ปล่อยออกเด้ กลับมาของพระเนี่ยก็มีการ จัดเตรียม จัดแต่งอาหารต่างๆตอนจัดตอนแต่งก็ทำความรู้สึกตัวอย่างนี้กัน บ่ค่อยบอกค่อยคุย แต่ว่าหมู่เขาบอกเขาคุยกับกับเรื่องของเขา เขาก็กำหนดอยู่กับเขาบางทีจิตเขาก็ออกไปอยู่เขาก็เดินกลับมา เป็นการสอนนะสอนจนมันอยู่แต่กับสิ่งที่เราทำจัดอาหารปาดอาหาร เอ๊ะยกขึ้นไปว่างเรียบร้อยกำหนดไปตลอดล่ะ คงเป็นพาลูกวัดมันไงหนึ่งเด้มันบ่ค่อยได้มีธุระยังต้องบอกหลาย เอ๊ะจังสั่น อืมกำหนดอาศัยกำหนดทุกอย่างเลย บัดนี้เฮาเฮ็ดจังซั่นบ่อยๆบ่อยๆบัดสติ สติที่เฮาศึกสะสมมาทีเล็กทีน้อยนี่ล่ะ มันเป็นผลเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลเวลาเฮามานั่งมาเดินไปจิตจะลักษณะมันสิง่ายบัด เห็นชัดเลย โยมมากันมาปฏิบัตินี่ ลองลองเห็นตัวนี้บ่เฮ็ดธรรมชาตินี่ล่ะแต่ว่าให้ใส่ใจซะก่อน อืม เวลาเฮามันมีพักก็พักแน่ละ เมื่อยแน่ก็พักแน่นอนนี่ก็โนดไป เมียก็ลุกมาแต่ลุกเมื่อใดทำสติทำความรู้สึกตัว บ่ว่าจะเป็นการปัดการกวาดการเฮ็ดหยังก็ตาม ให้ความรู้สึกอยู่กับเรื่องของหลายที่สุด แต่ว่าบ่แม่นว่าไปกดไปเก่งเกินไปเด้ เฮ็ดเบาๆนะเพราะปกติเขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แล้วมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เพียงแต่เอาเอาความหูไปประกบซื่อๆเอาความหูไปไว้นำสิ่งที่เราเฮ็ดนะ ให้อยู่กับปัจจุบันกันนะได้หลายได้หลาย ตัวนี้มีผลมีผลต่อการ ปฏิบัติในระยะต่อไปทางหน้า เขาสิฮู้ได้ว่าการเฮ็ดแนวนี้กับบ่เฮ็ดมันต่างกันนะ ใครๆก็ว่า เฮาบ่ปล่อยเวลาผ่านไปโดยสิบ่มีความรู้สึกตัว อืมให้มันขายมันขายก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะ มันบ่บ่ดูถูกเงินน้อยๆอืมนั่นแหละเล็กๆน้อยๆบาดเมื่อเก็บบ่ชอบมันก็ได้หลายกันเลย สตินะความรู้สึกตัวสลายขึ้นหลายขึ้นมันฮู้ในเจ้าของเลยว่า อาการที่เราเห็นมามีผลต่อต่อกัน แล้วผู้ปฏิบัติทางใดบางคนก็ว่าเอาแต่ช่วงจังซี่ล่ะมาเอาแต่ช่วงนั่งเอาแต่ช่วงเดิน มาดึงมาบังคับมากดมาขี่มัน กดให้มันลงไปมันก็ได้อยู่มันหังบ่บ่บางเทื่อมันก็ยากคือกัน แต่อาศัยการที่คือว่าเนี่ยมันสิ รู้สึกง่าย รู้สึกว่าง่าย บ่ได้บ่ได้บังคับหลายมา เพราะว่าเรื่องของ ศีลเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วนะในการระวังเรื่องศีล มาอยู่ในสถานที่จังซี่ศีลเฮามันได้อยู่แล้ว เพียงแต่มาสร้างความรู้สึกตัวเคลียร์อารมณ์เก่าๆ มันสิมีภายในบัดนี้นะมีเรื่องภายในนำ ความรู้สึกตัวมันสิมีอยู่สองอย่างคือเห็นกายกับเห็นใจ นี่ว่าเป็นเรื่องหลัก ถ้าเรามีสติแล้วมันสิเห็นกาย เห็นอาการของกายเคลื่อนไหวไปมาในการทำสิ่งต่างๆแต่เสียมันอยู่สั่นเลยแต่มันก็บ่อยู่ก็แวบเข้าไปหูภายในนำมันถึงเห็นความรู้สึกมันคิดคิดถึงเรื่องนั้นแน่คิดถึงเรื่องนี้แน่ คิดไประยะออกมาข้างนอกเห็นกาย คันอยู่ในในลักษณะดีๆหลายเห็นกายเห็นจิตเห็นกายเห็นจิตสลับกันไป แต่ก็อันเฮาปฏิบัติว่าไหนสิบ่อยู่สั่นเห็นกายปั๊บออกไปอดีตออกไปอนาคตจังซี่นะ นี่มันมันบ่เห็นตอนเห็นอารมณ์ไปทั้งหมดมา นี่ก็บ่บ่ดีปานใด แต่เห็นเห็นกายเขาไปเห็นจิตมันคิดมันปรุงมันแต่งเรื่องหยังกับหูก็ ก็อยู่หันละอย่าไปอย่าไปส่งเสริมมันหูซื่อๆอาการเดี๋ยวหูซื่อๆสิดับดับไปดับไป ดับไปมันก็เรื่องใหม่มาอีกเอาหูก็ดับไป ดับไป แต่คำว่าบ่ดับมันคือเราไปไปยึด ไปยึดไปยินดีไปยินหลายพอใจบ่พอใจมันสิปรุงนะมัน นี่นี่ขั้นหนึ่งเด้ แต่การสติเฮาบ่อยากไปยากหลายบ่อยากยุ่งยากหลายก็คือหูซื่อๆหูว่ามันคิด มันก็ดับไป ดูหูมันคิดเรื่องหยังก็ดับไป แต่ว่าหูว่าที่มันบ่ดับเพราะเฮามีความอยาก มันมีความอยากในเรื่องนั้น อยาก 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 อยากได้หรือบ่อยากได้นะอยากได้ก็ผิดบ่อยากได้ก็ผิดมันเป็นความอยากด้วยกัน ยินดีกับยินหลายนะผิด อันตัวนี้เกิดขึ้นมามันสิออกไปบัดมันสิคอยออกไปไกล ไกลตัวเองนะสติความรู้สึกตัวสิไปอยู่อดีตอยู่อนาคต สิเกิดยังเกิดเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาติดตามไป หลายเรื่อง แต่ผู้ปฏิบัติอย่างมัน มันเร็วหรือมันจบเร็วบ่เนี่ยตั้งไว้ซื่อๆ ตั้งไว้ที่กายบะตั้งไว้ที่ที่จิตบะนะแล้วแต่มันสิเข้ามันสิออกนะ ถ้าเราเฮ็ดชำนาญแล้วว่าจนคุ้นแล้วจนรู้จักอุปนิสัยของเจ้าของนั้นมันอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่ง อ่ามันคงแล้วบ่ยากบัดเห็นว่ามันมักอยู่ในในการเคลื่อนไหวแต่มันอยู่หัน อืมเราอยู่การเคลื่อนไหวข้าวนึงเข้าไปทางในหูจักข้อมูลซึกนึกคิดก็ปล่อยไปแต่ว่าหูติดตาม นี่เป็นการการปฏิบัติแบบธรรมชาติเลย อันนี้ในแนวในบานนี่โอ้มันม่วนหลาย เป็นการปฏิบัติอยู่ตลอดเลย ที่ได้เรียกว่าคือครูคือครูเจ้าหรือว่าครูบาอาจารย์มาได้ฟังธรรมพระเจ้า ได้ฟังธรรมพระเจ้าก็ก็ได้เห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแต่ละขณะในกายในจิตเฮา ที่ธรรมชาติมันมันสอนเฮาเลย ไปไสอยู่ไสกะคันมันเข้มแข็งแล้วเนาะบานมันมันบ่หวั่นไหวสติมันเข้มแข็งบ่หวั่นไหว อยู่ในฐานะการทางใดก็สร้างมันสิ ส่งโต ส่งส่งความรู้สึกของมันไว้ได้ บ่หวั่นไหวไปนำนำสิ่งที่มันกระทบทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย มันหวั่นไหวก็ยังหูจักว่ามันผิดอยู่นะ ตัวเนี้ยแต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าผลของการปฏิบัติที่เราเฮ็ดมา อยู่ในที่สงบจังซี่เวลาออกไปสู่โลกสู่สังคมมันสิเป็นจังได อืมมันสิเป็นจังไดเฮาว่าเฮาอยู่เฮาเฮ็ดปฏิบัติจังซี่แล้ว มันสิมีผลจังไดก็เลยก็เลยไปทดลองอยู่ หรือว่าได้มีโอกาสบางเทื่อมีธุระมีไปในในสังคมในชาวโลกเขาอะนะ อาศัยที่เราฝึกมาปฏิบัติมาโอ้มันก็ใช้ได้อยู่เด้ เห็นพอไปในสถานที่คนตื่นเต้นจังซี่ปกติกันเฮาบ่ได้ฝึกมันอาจจะตื่นเต้นอาจจะ อ่าเรียกว่า คุมความรู้สึกบ่ได้นะตื่นตาตื่นใจในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่สัมผัสในสิ่งต่างๆ แต่ว่าอาศัยการฝึกการหัดของเราที่เคยเฮ็ดมามันควบคุมตัวนี้ได้มันก็ปกติไปเบิด เราสิเดินไปในท่ามกลางคนในหลายก็คือจังเดินผู้เดียวเด้ แม้แต่คนในหลายนี่ เฮาย่างไปแบบมีสติอยู่กับเจ้าของคือจังเฮาเดินผู้เดียว นั่นมันเป็นส่วนของเขา เฮาย่างไปธรรมดาอยู่แต่กับเฮาก็จะมีแต่เฮาผู้เดียวนะบ่รู้สึกวุ่นวายบ่รู้สึกเดือดร้อน นั่งด้วยกันตั้งแต่กันได้เขาคุยกันเขาบอกกันแม้แต่คนในหลายนะ อันสติเฮาอยู่กับเฮาก็จังบ่มีไผกันนั่นเสียงมันก็สักแต่ว่าเสียงซื่อๆมันบ่ไปเอาจริงเอาจังกับกับสิ่งภายนอกนะมันมีหม่องอยู่ของมันแล้ว มันก็ได้ยินอยู่เขาบอกหยังกันก็ยังก็เห็นอยู่แต่ว่าใจเฮาบ่ไปติดในส่วนนั้น โอ้มันเป็นของแปลกตัวอย่างว่าแต่เฮาสิวุ่นวายว่าแต่เฮาสิเดือดร้อนกับสิ่งที่มากระทบ อารมณ์แห่งความโกรธด้วยกันเด้ ถ้าเราเคยฝึกเคยหัดเคยระงับยับยั้งมันแล้ว มันก็เอาอยู่อยู่เรื่องแต่ก็ได้บ่เบิดเรากิเลสตั้งแต่ก็ได้แต่ว่าสติมันเป็นตัวซอยเฮา พอเครียดมันก็บ่เครียดพอโมโหก็บ่โมโหเนี่ยแต่ยังมันเอาอยู่ว่ะ สุดหนึ่งมันมันทดลองปีปีนั้นไปอินเดียปีนั้นปีสองพันเที่ยวสุดท้าย ประสบการณ์ก็แต่เบิ่งจิตของเจ้าของอยู่ ตอนจะข้ามด่านเนี่ยเขาสิมีการตรวจเช็คกันนะเช็คเช็คการเข้าเขาด่านนะ ว่าคนมันหลายญาติโยมก็ได้ติดตนพระ ว่าบ่ต้องมาเข้าคิวน้ำมูลหรอกขน่อยเพิ่นว่า เดี๋ยวขน่อยสิกันไว้ให้เพิ่นว่า นั่งอยู่หั่นมันก็บ่ไกลเลยแถวนี้ก็ไปนั่งแต่ว่าเขาเอิ้นก็สิเข้าไปนะ สิเข้าไป เห็นเอกสาร พระก็ซื่อๆเนาะ <laughs> บอกง่าย ก็ยืนก็ไปนั่งเขาบอกก็นั่งก็นั่งอยู่แล้ว เออนั่งว่าว่าโดนเลยมีชาวต่างประเทศ ประเทศนี้นะประเทศจอนี่ละคนจอ โอ้โหเนี่ยมัน มันจะออกซื้อเต็มมันเนาะ เออนิสัยนิสัย มาว่าเขาเลยว่าเขาแต่มาแสกเลยนะ แสกของผาเลยเนี่ย มาเขาลำดับของผา เขาว่าเขาแต่ผู้เดียวบัดไปเขาดึงมูว่าพอ มาลัดคิ้วอ่ะจ้ะ บอกโยมเกิดอารมณ์มาหลายคนอยู่ บอกว่าโทษเจโทษเจไม่ได้ทั้งนั้นบอกเขากัน เฉย ผู้นั้นเฉย ทำตัวบงบสีนะไม่เกี่ยวไม่ได้มานั่งมันไม่ได้มายืนใช่ป่ะนะไปนั่งบ่เกี่ยวทั้งนองกันนะ แต่ว่าก็เบิ่งอารมณ์เขาอยู่ถ้ามันธรรมดาก็สิขึ้นในเรา อืม ขึ้นไปขึ้นมาเฮากับปิดมั่งว่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเขาแค่บ่เขาคิวน้ำเขา ก็สิผิดอยู่ก็ก็ได้ปล่อยว่างเอาไปยังเนาะยังไงก็จะได้พลาดนี่เราไม่ว่า แต่ว่ากรรมเวรมันก็มีจริงเห็นในเห็นในปัจจุบันไว้ตัวนี้ก็ได้ ก็แปลกเด้ เออ พอกันไปไปอะไรไปอะไรไป พอไปหอดคิวของเถารัดคิวนะ เอกสารบ่ครบอ่ะมันบ่ได้เขาไล่กลับไปหาเอกสารแล้วเขาสุดท้ายมัน เอาพระไปกันต่อ เออ มีแต่หัวกับนะแต่ว่าลักษณะนี้อารมณ์เขามันขึ้นเขาเห็นเลยเลย ธรรมดาเขียนแล้วโมโหตุเทียงกันหมดแล้ว ธรรมดา ได้หลายอย่างนะวะ ถ้าเราฝึกได้ในลักษณะนี้มันดีหลาย ฝึกแบบธรรมชาตินะไม่ออกไม่ออก ผู้เจ้าคนรับประกันได้เลยตอนนี้คันผู้มีบุญญาบารมีพอสมควรเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเริ่มเห็นความแตกต่าง เจ็ดหมื่นสิบห้าหมื่นเดือนหนึ่งไล่ไปบ่เกินเจ็ดปีว่าซั่น การทำความรู้สึกในลักษณะนี้ ที่เริ่มหูเริ่มเห็นเริ่มเข้าใจเริ่มได้แนวทางในการปฏิบัติ นี่มันดีอย่างหนึ่งไม่ได้ซุ่มห้าออกไม่ออก นิดหน่อย ลองเฮ็ดตอนนี้เบิ่ง คุยกันเนี้ยแต่ก็ได้ลองคุยก็ว่าแต่ว่าก็เบิ่งไปนะ หาเวลาเฮ็ดคือว่าแต่ว่าอย่าให้มันตึงเขียนเลย การปฏิบัติตึงเขียนบ่บ่ถึงปานใดแต่มันรู้สึกตึงๆในค่ายเฮ็ดให้ใหม่ เฮ็ดให้ใหม่นี่มันบ่เป็นการเฮ็ดให้ตึงเขียนมันค่ายจังน้อยแต่มีความรู้สึกตัวนะ ถ้าเฮ็ดได้ใดมันเฮ็ดได้ดนปฏิบัติได้ดนบ่เบื่อบ่นายบ่เมื่อยบ่ล้า มันเป็นธรรมดาในการเป็นอยู่ ของเรา อันที่ได้แน่ในบ้านเขาเราปฏิบัติอยู่ตลอด ที่เดินก็ตามนั่งก็ตามนอนก็ตามให้ยังอยู่ก็ตามได้ปฏิบัติอยู่ตลอด คือครูบาอาจารย์ว่าเวลาที่บ่ปฏิบัติธรรมบ่มีมันว่าถ้าเรามีความรู้สึกตัวอยู่นะ ถ้ามีสติอยู่มีความรู้สึกตัวอยู่ชื่อว่าได้ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ความหมายเป็นในลักษณะนั้น บ่หลายที่เฮ็ดบ่หลายแต่ว่าใช้เวลาเฮ็ดหลาย ที่เพิ่นเทศน์เพิ่นสอนไปเรื่องเล่าต่างๆหลายแง่หลายมุมเพื่อปลุกศรัทธา ปลุกศรัทธาเพื่อสร้างศรัทธาเพื่อให้ความเห็นบางอย่างมันเข้าร่องเข้ารอยซื่อๆแต่กันเฮาจักเรื่องจักเล่าความเห็นอิหยังตามมันได้แล้วมีแต่เวลาปฏิบัติบาด ใส่ใจเฮ็ดตอนนี้ เฮ็ดประจำประจำ ไม่แต่นอนเลยครับบ่รับเฮ็ดได้ นั่นว่า เฮ็ดต่อลองเบิ่ง ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งว่า <coughs> เรื่องบักสูตรว่าเดินอยู่ก็มาเดินเอา นั่งนั่งก็นั่งเอาว่าซั่นเวลาเช้าปลดเลยบ่ได้ใส่ใจเลย บ่ไปใส่ง่ายก่อน บ่บ่ค่อยได้ผลง่าย เฮ็ดคือว่ามันสิคือเก็บเล็กผสมน้อยนะสะสมพลังของสติปัญญาเสมอเสมอ ทุกขณะ บาดเมื่อเฮ็ดไปประจำบ่อยๆมันร่วมกันเป็นพลังมันเฮ็ดให้จิตของเปลี่ยนเลยเนี่ย ร่วมเป็นสมาธิความสงบแบบใหญ่เลย เราเกิดปัญญาแบบ รุนแรงเลย อาศัยการที่เรามีความรู้สึกตัวนี่ล่ะเป็นตัวทรงตัวเสริม เข้าใจอยู่บ่เนี่ยเดี๋ยวพอหูเรื่องตัวบอกตัวนี้เนาะ ที่ที่สิเฮ็ดว่า
นะคะ
ได้เฮ็ดอยู่แล้ว
ก็ทำอยู่
เออ ให้ทำยิ่งๆขึ้นไป ใส่ใจยิ่งๆขึ้นไป ฟังมาหลายเฮ็ดมาหลายแต่พอไม่ออกนะ จะเฮ็ดถือเฮ็ดผิดผมจังนำนะ แต่ว่าลองบ่แง่นี่เบิ่งแต่ว่านี่เว้าจากประสบการณ์ ที่ได้ปฏิบัติมา บางเทื่ออาจจะถือจริตแบบเดียวกันนะแต่ว่าครูบาอาจารย์อื่นเนี่ยเพิ่นพาเฮ็ดพาปฏิบัติแนะนำกะเมื่อวันของเพิ่นผิดได้มันก็จริตไผจริตมัน เพิ่นได้มาแนวนั้นเป็นมาแนวนั้นมันก็แนะนำไปแนวนั้น ผู้ใดได้แบบใดก็แนะนำแนวนั้นล่ะเน้นแนวนั้นนะ แต่เมื่อถึงจุดนั้นเป็นจุดเดียวกันนั่นนะเมื่อถึงเป้าหมายเป็นเพียงทางไปทางเขาซื่อๆแต่แต่ผู้เคยเกี่ยวข้องกันมา บ่ผิด ก็ให้เฮ็ด ใส่ใจเฮ็ดเท่านั้นแหละ เอาเนาะ พอแล้ว อืม นะครับปิด มียังอยู่
หนูว่า คือหนูอยากถามว่า คือที่หนูโดนแมลงต่อยอะค่ะ
เออ
ก็คือแต่ก่อนโดนเป็นเด็ก เล่นขายของเล่นจะโดนมีดเล็กๆบาดนะคะ
อืม
แบบจะกระวนกระวายมากเลยแล้วก็แบบ
อืม
ให้พ่อกับแม่หรือว่า หา หาแบบห้ามแผลห้ามเลือดให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนแบบมันมันร้อนมันร้อนเหมือนมันร้อนมันกระวนกระวายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อวานที่โดนโดนปะโดนตอดนะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกกลัว แล้วก็ไม่ได้กระวนกระวายในใจแต่แต่รู้สึกอยู่ว่าร่างกายมันเจ็บอะค่ะแต่ว่า
อืม
ในความรู้สึกข้างในไม่ได้รู้สึกว่า กลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือกระวนกระวายอย่างเงี้ย หนูอยากรู้ว่ามันมันเป็นอะไรหรือเปล่าคะก็สงสัยเพราะว่าตอนเด็กมันมันเป็นอาการที่แบบแตกต่างกัน
ตัวนี้ตัวนี้ว่านบ่เป็นหยัง มันก็วนก็ว่าย เมื่อวาน ที่โดนแมลงต่อย
ใช่ค่ะมันรู้สึกมันรู้สึกอยู่ในในร่างกายอะรู้สึกว่าเจ็บอยู่แต่ว่าใจอะมันมัน มันแบบว่ามันไม่ได้รู้สึกว่า ต้องไปทุกข์ร้อนกับ
อืม
สิ่งที่เจ็บเท่าไหร่
เออ
เวลานอนก็ ก็พุทโธตอนมันเจ็บก็พุทโธแล้วก็หลับหลับ
อืม
หลับดีกว่าปกติอยู่
ตอนนี้มันเกี่ยวกับความเห็นนะ เกี่ยวกับความเห็นแต่ตอนเป็นเด็กเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะ
ค่ะ
ยังไม่เข้าใจกลัวกลัวมันจะเป็น
ใช่ค่ะ
รุนแรงกลัวเราจะตาย
ใช่
กลัวเราจะตายก็เลยกระวนกระวาย แต่ว่านี่นี่เราได้ยินได้ฟังมาพอสมควรแล้วก็อยู่ในระดับการปฏิบัตินะ
แต่หนูก็ไม่เคยโดนตอดนะคะ
อืมนั่นแหละ
เป็นครั้งแรก
มันมาสอน
แต่ก็เลย ก็เลยคิดว่าครั้งแรกทำไมตัวเองไม่รู้สึกว่ามันจะกลัวมันจะตายอะไรไหมเพราะว่าเคยได้ยินคน แต่บอกว่าโดนตอดแล้วมันทรมานมาก
อืม
ทรมานแบบจะตายนอนไม่ได้แบบ
เออบางทีมันมีมียาพอดี <laughs> มียามียาดีพอดี มันเป็นบรรเทา ที่จริงมันก็เก็บอยู่นะเก็บพอสมควรอยู่นะ
เจ็บเจ็บอยู่ค่ะ
เออ เก็บเข้าถึงหัวใจเคยโดน ประมาณมันก็เกี่ยวกับความเห็นนั่นแหละความเห็นของเรามันถูก เราก็รู้จักว่ามันเป็นเรื่องของกายของจิต ไม่ไป กังวลไม่ไปมั่นหมายมันก็ไม่กังวล สิ่งที่มันเป็นมันช่วยได้เยอะนะช่วยได้หลายเรื่องนะปฏิบัติภาวนา ดี <laughs> มีปัญญารักษาตัวเองได้ ไม่กระวนกระวาย
เหมือน ตอนนั่งสมาธิอยู่ก็รู้สึกตอนมันชานะคะแต่รู้สึกว่า ร่างกายกับจิตเหมือนมันแยกกัน
อืม
มันเจ็บอยู่แต่ว่าใจไม่รู้สึกว่ามันเจ็บไป
อืม
ความเจ็บของร่างกาย
นั่นแหละ ก็ทำก็ทำได้นะเป็นได้ ถ้าสติเรามีเพียงพอปัญญามีเพียงพอมันก็เป็นส่วนของใครของมัน ร่างกายกับจิตใจมันคนละส่วนแต่คนทั้งหลายไม่รู้จัก เพราะเรายึดมานาน แต่ถ้าเรามาฝึกสติจนเกิด สติมากแล้วก็เกิดสมาธิ จิตมันละเอียดเข้าไปมันจะแยกกันได้ กายกับจิตเป็นคนละส่วนบางทีบางทีนั่งนานๆมันเจ็บ เจ็บแต่ส่วนของกายมันเจ็บแต่ว่าจิตเราไม่ไม่ไปทุกข์มันแยกอยู่ต่างหากก็มี มันแยกกัน ถ้าสภาวะตอนนั้นมันเกิดขึ้นเวลาเราปฏิบัติ จนจนเรียกว่าชำนาญเราสามารถเอาไปใช้ได้ในในชีวิตของเรา เวลาเราประสบกับเหตุอันใดอันหนึ่งทางร่างกายนะ เป็นว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมีทุกขเวทนามาก แต่ใจเราไม่ทุกข์ เพราะว่ามันแยกกันกันได้ มันเป็นเพียงส่วนของร่างกายใจก็รู้อยู่ ตัวนี้เป็นสิ่งแปลกอยู่นะแต่มันทำได้นะถ้าเราฝึกดีๆทำได้ เช่นพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระผู้ปฏิบัติ ดีทั้งหลาย แม้จะถูกฆ่าถูกเขาทำลาย แต่ว่าจิตมันยังไม่ดับนะท่านก็แยก แยกจิตกับกายได้ไม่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 ทรมาน มีอยู่ในตำรา ถูกเสือกัดถูกสัตว์ร้ายทำลาย ถูกโจร <coughs> ตัดแขนตัดขาก็มี ถ้าฝึกได้ดีๆมันก็แยกได้เหมือนกัน มีหลายอย่าง ไม่ต้องสงสัย <laughs> อะไรผลผลของการปฏิบัติมันก็เริ่มหายแล้ว เริ่มให้แล้วถ้าทำไปนานๆไปมากกว่านั้นอีก มาทดลองสัตว์มาทดลอง มาสอน มันก็ไม่เคยกัดนะแปลกอยู่ นานๆทีกัดแต่พระแต่เณรโยมไม่ค่อยไม่ค่อยมีกัดอะไร รุ่นนี้มันสงสัยมันมันสอนทำ
แล้วก็เดินอ้อมด้วย
เออแต่ก็จะทิ้งไปฉายเด้อ ดูมันดีๆมันทำให้เรามีสติมากขึ้นนะ โดนแบบนี้มันระวังนะต้องไปเดินโอ้ สติมาบ้างกว่าเก่า อาตมาเคยเดินมันมันต่อยตอนเดินจงกรม ไปเดินวันหลังเนี่ยมันยังพูดสติมันตั้งใจกว่าเก่าเลย เสียงหูนี่ก็ รู้สึกว่ามันจะระวังนะคอยฟังเสียงมันวิ่งตาก็ ระวังสติมามากกว่าเก่าเลย เดี๋ยวอาจารย์เป็นอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์แมลงป่อง
เกือบนะ
นั่นแหละ
อาจารย์
แต่ก็ระวังด้วย อืมเอางั้นแหละเนาะ